ใครที่ทำงานขายอย่าเพิ่งท้อแท้นะครับอย่าเพิ่งเบื่อหน่ายหลายคนเองพยายามที่จะโทรหาลูกค้าหลายคนพยายามที่จะปิดการขายแต่ปิดไม่ได้ลูกค้ามักจะปฏิเสธใช้วิธีการขายแบบเดิมๆนะครับแล้วคุณจะหวังผลแบบใหม่ๆเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นเองจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องกลับมาดูกระบวนการของการขายให้เราทันยุคทันสมัยณวันนี้นะครับจิตวิทยาลูกค้าเปลี่ยนไปพฤติกรรมของลูกค้าเปลี่ยนไปตามหลักของไบรอัน เทซี่ครับซึ่งเป็นนักจิตวิทยาการขายพูดไว้เสมอครับว่าการที่คุณจะขายให้ได้และจะขายให้ได้ดีจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องตอบโจทย์นะครับพฤติกรรมของลูกค้าเข้าใจจิตวิทยาของลูกค้าว่าลูกค้าจะมีกระบวนการในการตัดสินใจได้อย่างไรบ้างเพราะฉะนั้นนะครับเราจะเป็นอย่างยิ่งที่ต้องกลับเข้ามาเพื่อจะเรียนรู้นะครับในเทคนิคการขายการตลาดยุคใหม่ที่ทันสมัยผมได้รวบรวมเนื้อหาทั้งหมดนะครับจากทั้งประสบการณ์จากทั้งการปฏิบัติและจากการไปเรียนรู้นำมาเพื่อจะต่อยอดความสำเร็จให้กับคนที่ทำงานขายทุกวันนะครับและทุกคน